ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอกราบน้อมระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ ทุกรูปทุกองค์ ที่เคยแนะนำพร่ำสอน ทั้งทางด้านปริยัติและปฏิบัติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน ผู้สนใจในการฟังธรรมทุกท่าน <coughs> วันนี้ เป็นวันดี เป็นสิริมงคลอันสูงส่ง เป็นวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญของโลก ได้แก่วันวิสาขบูชา ในปี 2566 ปีนี้ วันวิสาขบูชา ได้มาตรงกับ วันที่ 3 มิถุนายน 2566 ซึ่งเป็นวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 7 ซึ่งปีนี้เป็นปีอธิกสุรทิน <coughs> เดือน 8 สองหน วันวิสาขบูชาเพ็ญเดือน 6 ก็เลื่อนมาเป็นเพ็ญ เดือน 7 วันนี้ก็เลยได้ มีโอกาส พาพระพาญาติโยม ปฏิบัติกิจ โดยเฉพาะก็ตอนเมื่อสักครู่นี้ก็มีการ ไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ และก็เวียนเทียน เป็นที่ ปลื้มปีติยินดี เป็นความสุขอย่างยิ่ง <coughs> ที่วัดป่าสหธรรมิการาม ตำบลแม่ปัง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ <coughs> ซึ่งอาตมา ก็ เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่ นะ คือได้พูดธรรมะก่อน ได้เทศให้ญาติโยมกับพระเณรได้ยินได้ฟังกัน เกี่ยวกับเรื่องของวันสำคัญ วันวิสาขบูชานี่ เราก็รู้กันอยู่แล้ว ได้ใครๆก็รู้ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กก็รู้นักเรียนนักศึกษาก็รู้ว่า วันเพ็ญเดือนหกเป็นวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้า ประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน ในวันเดียวกัน คือเพ็ญเดือนหกเหมือนกัน แต่ห่างกัน คือตรงกับเพ็ญเดือนหกแต่คนละปี คือก่อนพุทธศักราชหรือก่อนพุทธศก80 ปีนั้น ก็มี เรื่องเกิดขึ้นเกี่ยวกับเจ้าชายองค์หนึ่ง เจ้าชายสิทธัตถะ อุบัติขึ้นในโลก ได้แก่พระพุทธเจ้าของเรานี่เอง ตอนนั้นอยู่ในพระครรภ์ของพระมารดา พระนางสิริมหามายา แล้วก็อยู่ที่กรุงกบิลพัส เสด็จ เดินทางไปสู่ กรุงเทวทหะซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระมารดา พอพระนางไปถึงระหว่าง สวนลุมพินีวัน ซึ่งเป็นที่ติดต่อกันของสองเมือง ระหว่างเมืองกบิลพัสและเมืองเทวทหะต่อกัน พระนางก็ทรงพระประชวรพระครรภ์ และทรงประสูติการณใต้ต้นสาละณแห่งนั้น อย่างที่เรารู้กันนั่นแหละ แต่ วันนี้จะเพิ่มความเข้าใจสำหรับคนบางคนที่ยังไม่เข้าใจ คือเมื่อประสูติออกมาแล้วไม่เหมือนคนทั่วไป คือพระองค์ประสูติออกมาในท่ายืนพระมารดายืน พระองค์ก็ทรงประสูติการยืน แล้วก็ได้ เดินถึง7 ก้าว เกิดมา ทันทีเดินได้ทันทีและพูดได้ทันที ถ้าเรามานึกถึงปัจจุบันนี้ว่าเป็นไปได้หรือ เกิด แล้วก็เดินได้แล้วก็พูดได้ แต่เราอย่าไปคิดให้มาก ถ้าเอาเรื่องของวิทยาศาสตร์มาพูดมันก็เหมือนกับว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อพูดถึงบุญญาบารมีที่พระองค์ได้สั่งสมมา เพื่อเป็นพระพุทธเจ้า สี่อสงไขยกำไรแสนกัป ตั้งแต่พระองค์เคย เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส และได้พบพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งชื่อว่าทีปังกร และพระองค์ก็ตั้งความปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณณ ปีนั้น ในยุคนั้น แล้วพระพุทธเจ้าทีปังกรก็ได้พยากรณ์ว่า สุเมธดาบสนี้ ปรารถนาสัมมาสัมโพธิญาณ เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต จะต้องสั่งสมบารมี30ทัศเวียนว่ายตายเกิดอีกไม่รู้จักจบ จนกระทั่ง ถึงสี่อสงไขยกำไรแสนกัปแล้วจะได้อุบัติขึ้น ทรงพระนามว่าสิทธัตถะ แล้วก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้านี่คือพระพุทธเจ้าที่ปังกรพยากรณ์เอาไว้แล้ว แต่พอถึงมาคราวนี้ ก็ประสูติออกมาเดินได้พูดได้ แล้วพูดอะไร เนี่ยคือบางท่านก็คงจะ เคยได้ยินแต่ก็ไม่จำบางคนก็จำได้ดีอยู่บางคนก็ไม่เคยได้ยิน ว่าคำพูดของพระพุทธเจ้าตอนที่ประสูติ เขาเรียกว่าเปล่งอภิสมวาจา วาจาอย่างอาจหาญ หรืออย่างองอาจขึ้นมา โดยตรัสว่า อโคหมัสมิโลกัสสะ เศโธหมัสมิโลกัสสะ เชโธหมัสมิโลกัสสะ อายะมันติมานัตถิ ชาติ นัตถิธานิปุณพโวติ คือมีความหมายอาตมาอาจจะพูดภาษาบาลีไม่ตรงทั้งหมดนะ มีความหมายว่า เราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก เป็นผู้เลิศที่สุดในโลก เป็นผู้เจริญที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชาติต่อไปไม่มีอีกแล้ว นี่คือเป็นคำเปล่งอภิสมวาจา วาจาอย่างอาถรรพ์ คือได้กล่าวเลยว่าเกิดมาชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย จะไม่มีคำว่าเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปนี่คือเป็นคำแรก จากนั้นมาก็ได้ถูกพยากรณ์จากพระ ฤาษีทั้งหลายว่า ต่อไปในภายภาคหน้า จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะก็ กาละเทวินดาบส หรืออสิตาบท บอกว่า เจ้าชายองค์นี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต นี่คือตอนที่ประสูติ แต่การที่จะได้ ออกบวชเป็นพระพุทธเจ้าเพราะว่า ได้เห็นเทวทูตทั้งสี่ ได้แก่คนแก่ คนเจ็บ คนตาย แล้วก็เห็นสมณะ เกิดความเบื่อหน่าย แล้วออกบวช นี่เป็นคำที่ ถูกพยากรณ์เอาไว้แล้ว พระเจ้าสุโธทนะ ก็อยากจะให้ พระ ราชกุมารได้ครองบ้านครองเมืองไม่ให้ออกบวช จึงพยายามสร้าง ปราสาทสามฤดู แล้วก็มีการบำรุงบำเรอด้วยกามคุณทั้งห้า อย่างดีเยี่ยม ให้พระองค์หลง เพลินอยู่ในกามคุณ แต่ในที่สุด ก็ถึงกาลเวลาที่พระองค์จะออกบวชจนได้ เมื่อพระองค์ขอ พระบรมราชานุญาตจากพระบิดาว่า อยากจะออกไปประพาสพระราชอุทยานและชมบ้านชมเมือง เพราะตั้งแต่เกิดมาถึง 29 ปีไม่เคยออกจากเมืองไปไหนเลย เห็นแต่สิ่งสวยงามดีงาม เมื่อพระ บิดาไม่สามารถที่จะทัดทานได้ ก็ให้เวลาว่าอีกไม่กี่วันพ่อจะอนุญาต ก็เลยสั่งให้ทุกคนจัดเตรียมบ้านเรือนให้สวยงาม ห้ามคนแก่ออกมา ห้ามคนเจ็บออกมา ห้ามเอาคนตายไปเผาในวันนั้น และห้ามสมณชีพราหมณ์ทั้งหลายออกมา เพ่นพ่านหรือมาปฏิบัติข้างนอก เพราะว่าจะทำให้พระ ราชกุมารได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วเกิดความเบื่อหน่ายแล้วจะออกบวช แต่ญาติโยมทั้งหลาย คำว่าเทวทูต ไม่ใช่คนธรรมดาเทวดา ทูตของเทวดา วันนั้นมนุษย์ทั้งหลายไม่มีหรอกคนแก่คนเจ็บคนตายสมณะที่จะออกมาให้เห็นไม่มี แต่เทวดา มาบันดาลเป็นเทวทูตจำแลงเป็นคนแก่คนเจ็บคนตายและก็สมณะ พระองค์จึงเกิดความเบื่อหน่ายและเสด็จออกบรรพชาในค่ำคืนวันนั้นเอง ที่ฝั่งแม่น้ำอโนมานที พร้อมกับชนะและมากันทกะ จากนั้นพระองค์ก็บำเพ็ญ เพียรอย่างยิ่งยวด แสวงหาครูบาอาจารย์ที่จะชี้แนวทางแห่งการตรัสรู้ แต่ก็ไม่มีครูบาอาจารย์ไหนสอนได้ จนกระทั่งว่าปัญจวัคคีย์ห้าน่ะสอน แต่ก็สอนไม่ถูกทางเป็นอัตตกิลมถานุโยค ทรมานตนเป็นบำเพ็ญทุกขกิริยา แต่ก็ไม่ได้สามารถที่จะบรรลุได้ เมื่อบรรลุไม่ได้พระองค์ก็เลิกจากการ บำเพ็ญทุกขกิริยาการทรมานตนแล้วหันไปสู่พระกยาหารแล้วก็บำเพ็ญเพียรอานาปานสติ อยู่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ข้างฝั่งแม่น้ำเนรัญชราทิศตะวันตก ในค่ำคืนวันนั้น คือเพ็ญวันวิสาขะเหมือนวันนี้ พระองค์ได้ ตรัสรู้ญาณสาม ในปฐมยาม ได้ตรัสรู้ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือการระลึกชาติหนหลังได้หมด ในมัชฌิมยาม ก็ได้บรรลุ จุตูปปาตญาณสามารถรู้จักกำเนิดจุติและเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลายว่าเป็นไปตามกรรม ญาณสองญาณนี้ยังเป็นโลกิยะญาณยังไม่ใช่โลกุตระ ในที่สุดพระองค์ก็ได้บรรลุโลกุตระ ได้แก่อาสวัคยญาณ ญาณทำอาสวะให้สิ้นในคืนวันนั้นค่อนข้างจะรุ่งเช้าแล้ว ได้บรรลุ อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อพระองค์ได้ตรัสรู้แล้วพระองค์จึงได้เปล่ง ปัทม พุทธภาสิตกถาขึ้นมาอีก บทหนึ่งว่า อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง คหกาลังคเวสันโตทุกขาชาติปุณปุนัง คหกาลกติโถสิปุณเคหังนากาหสิสัพพาเตภาสุกาภคา คหกูตังวิสังคตังวิสังขารคตังจิตังตัณหานังขยมัชฌกา ซึ่งมีความหมายว่าเมื่อเรายังไม่พบญาณคืออาสวัคยญาณ เราได้เวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอเนกชาติ แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป นี่แน่นายช่างปลูกเรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้วโครงเรือนเราก็หักแล้ว เราได้ถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไปมันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหาคือถึงนิพพาน พระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ คือระลึกชาติได้แล้วก็ได้นึกว่าเออเราเกิดตายตายเกิดตลอดไม่รู้จักจบจากสิ้นบางครั้งก็ทุกข์บางครั้งก็สุข แต่เดี๋ยวนี้เรารู้ว่าเหตุที่เราเกิดตายเพราะกิเลสตัณหาเดี๋ยวนี้กิเลสตัณหา ถูกทำลายแล้ว โดยอาสวัคยญาณเราไม่มีกิเลสตัณหาที่จะให้เกิดต่อไปอีกแล้ว นี่แหละคือเป็นคำเหมือนกับพระพุทธเจ้าได้ตรัสตอนที่ ทรง ประสูติวันแรกที่อาตมากล่าวเมื่อสักครู่นี้ว่า ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีแล้วก็สมดังที่พระองค์ตั้งใจไว้จริงๆวันนั้นก็เป็นวันวิสาขบูชา และอยู่ต่อมาอีก พระองค์ก็ประกาศสอนธรรม 84,000 พระธรรมขันธ์ใช้เวลา 45 พระพรรษาตั้งแต่อายุ 35 จนถึง 80 พระองค์ก็ได้ เสด็จสู่ ดับขันธปรินิพพาน เป็นอนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสไม่มีเบญจขันธ์เหลือณ ใต้ต้นสาละวโนทยานที่เมืองกุสินารา วันนั้นเป็นวันที่พระองค์ปรินิพพาน พระองค์ได้ ตรัสเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะปรินิพพานว่า เราภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พระเจ้าตรัสอย่างนี้ แล้วก็เป็นพระวาจาในครั้งสุดท้ายจากนั้นไปพระพุทธเจ้าไม่ตรัสอะไรอีกเลย จนกระทั่งถึงนิพพาน ภาษาบาลีว่าหันทธานิภิกขเว อามันตยามิโววยะธัมมาสังขาราอปมาเทนะสัมปาเทถะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อันนี้แหละคือเป็นพระวาจาครั้งสุดท้าย ก็เป็นวันวิสาขบูชาวันนี้เหมือนกัน ฉะนั้นวันนี้จึงถือว่าเป็นวันสำคัญ วันสำคัญของโลกด้วยไม่ใช่เฉพาะของชาวพุทธ พระ มหาบุรุษ ศาสดาเอกของโลกได้อุบัติขึ้น และได้ตรัสรู้ และได้ปรินิพพาน ในวันวิสาขบูชาเช่นเดียวกันฉะนั้น จึงเอานำเรื่องเหล่านี้มาให้ฟังกันหน่อยเพราะว่าเรารู้ว่าพระพุทธเจ้าประสูติพระพุทธเจ้าตรัสรู้ ปรินิพพาน แต่เราไม่รู้ว่าวันประสูติพระพุทธเจ้าตรัสอะไร วันตรัสรู้ตรัสอะไรและวันปรินิพพานตรัสอะไร อาตมาก็ นำมาขยายความให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้ชมได้ฟังได้ยินกัน คิดว่าคงจะพอเข้าใจ นะวันนี้จึงขอฝาก ธรรมะข้อคิดก่อนนิทรา วันวิสาขบูชาคืนนี้เพียงเท่านี้ ขอความสุขความเจริญในธรรมจงบังเกิดแก่ท่านสาธุชน ผู้ชมผู้ฟังโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกคนเทอญ